I love you just the same.
อันยองนะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมเองสุลอยครับฟูอืมไอ้เฮียนี่แม่งปัญญาอ่อนอีกแล้ว ก็ในวันนี้เดี๋ยวผมเราไปอยู่ในเกม Roblox ในมุมกับแบบนี้มีชื่อว่า All Star Tower Defense นี่ครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ เป็นการที่ผมเนี่ยจะมาพูดถึงสรุปอัปเดตคร่าวๆนะครับผม เป็นอัปเดตที่ไม่เชิงว่าใหญ่แต่ก็ไม่เชิงว่าเล็กให้กลางๆเลยกันนะครับผมหลักๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมมาแจกโค้ดก่อนดีกว่านะครับผมก็คือ โค้ดเอ่อ Hunter StarPass เดี๋ยวผมเวลสี่สิบถึงจะใส่ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้แล้วกันว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผมส่วน ในอัปเดตนี้เดี๋ยวผมก็จะเป็นการเอ่อรี StarPass ใหม่เดี๋ยวผมก็จะเป็น StarPass ใหม่เข้ามา เดี๋ยวผมก็จะเป็น เอ่อตัวละครเวลหนึ่งเดี๋ยวผมจะเป็นโกฮัง เดี๋ยวผมเป็นโกฮังจากเอ่อดราก้อนบอลเดี๋ยวผมจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาคไหนเดี๋ยวจะเป็น The Movie นะผมแล้วก็เป็นเอ่อ เอ่อโบแจ็คนะผมสลัดอวกาศนะผมไอ ไอสลัดอวกาศนะไอหัวหน้าเนี่ยไอตัวเนี่ย <laughs> ก็ แล้วก็ตัวที่ร้อยที่ผมตัวที่ร้อยสำหรับอัปเดตนี้ก็จะเป็นเอ่อ ปู่ ปู่เนเทโร่เนี่ยผมปู่เนเทโร่แล้วก็ราชามดเมลจาก Hunter Hunter นะผมสำหรับใครที่มันแบบว่าที่แบบว่าเป็นแบบเป็นแบบว่าแฟนคลับนะผม เป็นใครที่ชอบตัวละครเหล่านี้ก็มาเก็บกันได้เลยครับผมนะ เดี๋ยวมาเลยมาเก็บกันได้ก็อยู่ประมาณ เดือนสองสามเดือนได้เลยครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครในตู้กันดีกว่านะครับผมว่า ว่ามีตัวอะไรเพิ่มเข้ามากันบ้างนะครับผม หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเออสองตัวนะผม สองตัวไม่สี่ก็จะประมาณ จะบอกว่าสี่ตัวผมพูดได้ไม่เต็มปากนะผมขอใช้คำว่าสี่ตัวแล้วกันนะผม เป็นสี่ตัวที่เอ่ออีกสองตัวเนี่ยเป็น Shiny แล้วก็อีกสองตัวเป็นธรรมดานะผมนั่นก็คือเอ่อโปรเลฟนะผม โปรเลฟ จากโจโจ้ แล้วผมแล้วก็จะเป็นตอมไฮจากโจโจ้เหมือนกันนะผมสองตัวนี้มาจากโจโจ้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็สตอมไฮก็จากตู้ Z ครับผมแล้วก็ไอ้โปรเลฟก็จากตู้ Y นะผมไอ้สองตัวนี้ผมจะมีร่าง Shiny อยู่นะผมเดี๋ยวผมผมพูดถึงทีละตัวก่อนแล้วกันนะผมเริ่มจากเอ่อโปรเลฟนะผมจะเป็นเอ่อร่าง Shiny ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อมันมีโอกาสเข้าตู้ไหมแต่น่าจะเป็นตัวลับนะผมตัวลับที่ตอนสุ่มสุ่มตอนที่โปรเลฟเข้าตู้นะผมจะเป็นเอ่อตัวของ stand มาเลยนะผมคือซิลเวอร์ชาร์ลอตเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเอาไปทำเป็นแบบว่า เอ่อ ร่างหกดาวที่มันเป็น Shiny มันก็จะเป็นตัว stand มันเลยนะครับผม stand มันที่ไม่ใช่เอ่อตัวของมันนั่งรถเข็นนะครับผม ส่วน ปกติก็เป็นนั่งรถเข็นนะครับผมหรือพูดถึง ตัวดีแล้วผมก็ขอไปด้วยนิดนึงนะผมอาจจะมีเป็นบ้างบ้างนะครับก็จะเป็นนั่งรถเข็นก็ วัตถุดิบในการใช้ก็ถือว่าค่อนข้างทำยากอยู่พอสมควรนะผมทำยากอยู่นะ แต่ก็ไม่ไม่ยากเกินมืออยู่แล้วครับสำหรับคนที่อยากลงเยอะแต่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 ในที่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ขี้เกียจก็มีมันเข้าตู้แซดอยู่เหมือนกันนะผมเป็นตัวหกดาวเลยนะผม เรียกได้ว่าคนทำตัวห้าดาวที่แบบว่าเป็นร่างปกติต้องกำหมัดทันทีเลยนะผม ก็ ก็ผมก็ตกใจเหมือนกันนะผมสำหรับใครที่ขี้เกียจก็ไปสุ่มตัว ตัวหกดาวในตู้แซดได้เนาะหรือถ้าเกิดว่าใครจะทำ Shiny ก็สามารถมาเก็บตัวในตู้ไว้ได้นะครับผมส่วนต่อมาอีกตัวนึงเป็นสโตฮานนะครับสโตไฮเนี่ยเป็น เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่โอ้เรียกได้ว่าขี้โกงมากเลยนะผมเจอที่ตู้แซดเดี๋ยวผม ก็เรียกได้ว่าตี ศูนย์จุดสอง หรือเปล่าเดี๋ยวผมถ้าจำไม่ผิดนะคือระยะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยเรียกได้ว่าแม่งระยะแม่งน่าจะทั้งเกือบทั้ง map ได้หรือไม่ก็ทั้ง map ไปเลยนะผมนะ เออเรียกว่าต้องมีจริงแล้วก็มีร่าง Shiny ด้วยเดี๋ยวผมก็มีร่าง Shiny ที่มีมีโอกาสเข้าตู้ด้วยเดี๋ยวผมสำหรับใครไม่ชอบร่างธรรมดาก็ชอบ Shiny ที่มันเป็นหนอกสีแดงๆหน่อยก็ไปสุ่มกันได้เดี๋ยวผม ต่อมานะผมจะพูดถึงเรื่องของไข่นะซึ่งไข่ในตอนนี้นะผมยังไม่สามารถเปิดได้นะอ่ายังไม่สามารถเปิดได้หลายคนบอกว่าไข่เปิดได้แล้วยังตอนนี้ก็จะเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมส่วนที่เป็นไข่ก็ยังอยู่แต่ผมยังไม่เอาออกในอัปเดตนี้นะผม แต่ไม่ได้ใส่ว่าจะออกตอนไหนแต่คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะผมสำหรับใครที่อยากสะสมก็ รีบไปสะสมก็ได้เดี๋ยวผมส่วนไข่เนี่ยผมขอพูดถึงจนทุกผู้ชมอย่าไปคาดหวังว่าเออมันอัปเดตปุ๊บจะจะเปิดได้ทันทีนะผมก็ สำหรับใครที่ทันช่วงเออไอชาโดมานะผมไอตัวนี้นะผมก็รู้ได้ว่าแบบรอไข่ค่อนข้างนานพอสมควรนะผมตั้งแต่ไข่ปีที่แล้วรอนานมากเดี๋ยวผมอาจจะเป็นเพราะเขาแบบกำลังคิดว่าเออจะเอาตัวอะไรเข้าตัวดีเข้าตัวไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยเป็น ยังไงกันบ้างครับเรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่ ไม่เชิงว่าใหญ่นะผมแล้วก็ไม่เชิงว่าเล็กอย่างที่ผมพูดไปเนาะ เป็นอัปเดตที่เรียกได้ว่าสายอนิเมะ Hunter Hunter เนี่ยน่าจะชอบกันน่าดูนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อน่าจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมมาไว้ต่อกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมพูดไนท์ครับผม